Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับผมของเล่นของสะสมจากหนังเรื่อง Monster Inc แฟนๆ Pixar รู้จักเรื่องนี้กันดีทุกคนอยู่แล้วนะครับกับ Monster Inc. นั่นเองนะครับ ใส่อยู่ที่หัวนี่เลยกับเจ้าหมวก Monster Inc. จากบริษัท Monster นะที่นะทุกคนต้องใส่เข้าไปทำงานนะเหมือนอารมณ์หมวกวิศวกร เข้าไปในไซต์ก่อสร้างอะไรพวกนี้กันนะของหล่นใส่หัวกันกระแทกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นนะพลาสติกนะครับผมให้ดูใบนี้กันก่อนเลยนะ เห็นปุ๊บจัดปั๊บนะครับ อันนี้จากนี่เลย Disney on Ice นะครับผมนะเป็นพลาสติกง่ายๆเลย ราคาจำไม่ได้แล้วหลักร้อยเนี่ยน่าจะประมาณ 20 เหรียญอะไรประมาณนี้กดจาก eBay มาของเก่าแล้วหายากมากเหมือนกันนะครับ มันเป็นอะไรที่เป็น 1 ต่อ 1 อ่ะ ผมชอบเก็บ 1 ต่อ 1 อ่ะ แล้วมันก็นะจาก Monster Inc. เอามาใส่เล่นกวนๆแบบนี้ น่ารักดีนะ จะให้จัดโมเดล 1 ต่อ 1 คงไม่ไหวไม่มีที่จะเก็บด้วยนะครับ ก็มีตัวแทนชิ้นนี้มานะที่เขาทำออกมา Disney on Ice ก็จะมีเหมือนเจ้าเลนนี่อ่ะเลนนี่อยู่ไหนเนี่ยนะจาก Toy Story อันนั้นก็ Disney on Ice เหมือนกันนะครับ และแน่นอนครับคลิปนี้ตามหน้าปกนะครับ กับกิจกรรมมุ่งหน้าสู่ 38,000 Subscribers ที่ช่อง YouTube DJ Ten Smith นะ รีวิว Pixar Toy Story มาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่เคยแจกของรางวัลเกี่ยวกับ Pixar เลย วันนี้นะของรางวัลเกี่ยวกับ Pixar แน่นอนอยู่ที่คลิปนี้รอดูท้ายคลิปได้สำหรับกติกาแล้วก็ของรางวัล ก็จัดมาตามหามา 2 ชิ้น 2 character หลักจากเรื่อง Monster Inc. ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วก็คือเจ้า Mike กับเจ้า Sulley นั่นเองนะครับผมของอยู่ไหนอยู่นี่เลย นี่เลยครับผมเจ้า Sulley แล้วก็ Mike จาก Monster Inc. Disney Pixar อันนี้คือของค่าย Thinkway Toy นะครับผม Thinkway Toy ก็เหมือนของพวก Toy Story ที่ทำ Signature Collection อันนี้ไม่ใช่ Signature Collection นะครับ แต่เห็นปุ๊บก็อยากจัดเพราะว่ามันมี part มาให้เล่นเยอะ ไม่ใช่เป็นโมเดลเป็น figure ตั้งโชว์เฉยๆ อยากได้ของเล่นที่มันสามารถเล่นได้ด้วยนะ ถ้าเป็นโมเดลเนี่ยก็เท่เลยไปเจอไอ้เจ้าสองกล่องนี้มา ออกมาเมื่อปีอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ถ้าจะนานแล้ว เพราะว่าถ่านที่เขาใส่ให้มาเนี่ยมันมี try me ให้กดให้ลองได้ กดไม่ติดแล้วถ่านน่าจะหมดไปนานแล้วเนี่ย ทั้ง Sulley ทั้ง Mike เลย เฮ้ย Mike ยังติดอยู่ อาจารย์จ้า นี่เลย sample นะครับ ก็คือมันมีเสียงด้วย แล้วก็มี part เป็นชิ้นส่วนมาให้เปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าที่แขนขยับได้อะไรได้แบบนี้นะ ก็เจ๋งเลยอ่ะให้ดูด้านหลังกันชัดๆ นี่เลยที่เขาบอกมา รายละเอียดเยอะมากนะ แค่ดูที่กล่องแล้วก็แบบ โอ้เต็มไปหมดอะ over 10 saying ก็คือพูดมากกว่า 10 ประโยคนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันพูดอะไรบ้าง เหมือนในการ์ตูนหรือเปล่า ตอนนี้รู้สึกอย่างหนึ่งก็คือปกติแล้วเนี่ย เจ้า Sulley มันต้องตัวใหญ่กว่าเจ้า Mike แต่กล่องเนี่ยมันเท่ากันนะ แต่ตัวมันก็ดูไม่เท่ากัน แต่คิดว่าสเกลมันน่าจะได้นะ มายืนด้วยกันได้นะ ห่วงเรื่องสเกลอยู่ เอาใครก่อนดี อ่ะ มาแกะเจ้า Mike ก่อนดีกว่าครับ Mike นามสกุลอะไรนะ เดี๋ยวดูสิวอสวอสกี้ <laughs> Mike วอสวอกี้ Mike สวอสวอกี้พูดยากมาก Mike วอสวอสกี้ <laughs> เออเมื่อกี้กดได้ดูแล้วมันมีเสียง แต่ปุ่มแรก นี่ไง มี Mike Wazowski at your service นะแล้วก็มีปุ่มเหมือนว่า at work เนี่ย ใส่หมวกเหมือนกันเลย
Wow, it's time for work. I gotta go.
Wow, it's time for work, I got to go. แล้วก็ comedian แบบตลก
Testing, testing, is this thing on?
Testing testing ไม่มี echo ด้วยนะ ตอนนี้เหมือน 3 ประโยคที่เขาให้เรากดลองดูฟังเสียงได้เจ้า Mike นะครับ แต่ปากเหมือนจะไม่น่าขยับได้นะ เออ เหมือนไม่ได้พูดแล้วขยับปาก มาแกะเลย Mike วอสวอสกี้แกะเลย ราคาจำไม่ได้แล้ว 2 กล่องนี้เท่าไหร่ มันไม่ได้ขายมาเป็นคู่นะ มันขายแยกกันนะครับ ต้องกดเลือก 2 กล่อง น่าจะประมาณ กล่องละพันประมาณเนี้ยเออเบ็ดเสร็จประมาณ1,000อะไรเงี้ยบวกชิปปิ้งนิดหน่อย นี่เลย คู่มือก็จะมีบอกวิธี build your own Mike talking model kit นะครับ ชิ้นส่วนประกอบต่างๆ แล้วก็ถ่านใช้ 3A 3 ก้อนอยู่ที่ฝาด้านหลังนะ Thinkway ก็ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวดูกันว่ามีชิ้นส่วนทั้งหมดกี่ชิ้น แล้วก็เล่นอะไรได้บ้าง นี่ครับ แกะออกจากกล่องมาแล้ว เออแปลกดีนะ ตัวที่เป็น test กดปุ่มเขาต่อสายไฟแล้วก็ต่อกับเข้ากับเจ้า Mike แต่ถ้าจริง ๆ แล้วเวลาเราเล่นเราไม่ต้องใช้ปุ่มนี้นะท่าทางนะ ไม่งั้นมันจะแปลกๆ นี่ <laughs> ไงก็มีสายไฟอยู่ข้างหลังนี้ เราก็จะต้องถอดสายไฟมันออกใช่ไหมน่ารักอ่ะ บอกคำเดียวว่าน่ารักอ่ะ อ่ะ ดูสิอ่ะ ดุบดุบ เป็นพลาสติกนะแต่เหมือนเป็น soft vinyl อ่ะ ดัดได้นะแขนนุ่มๆที่แขนอย่างเงี้ยเขียน R1 ก็น่าจะแขนขวา R right อ่ะมีแขน กำหมัดธรรมดาแรกมีแขนถือแก้วกาแฟ1อัน มีแขนถือเจ้าไมโครโฟน1อันแล้วก็มีแขนที่ถือเป็นเหมือนกระดานนะที่เขาไว้จด คะแนนใช่ไหมเข้าไปสแกร์ไปหลอกเด็ก <laughs> แล้วก็มีแขนอีกเพียบเลยอันนี้เป็นเหมือนชูนิ้วชี้นะ <laughs> กำหมัดอีกหนึ่งข้าง แล้วก็มีเป็นแบมือไม่มีแค่4นิ้วนะ อีก2มือเป็นแบบแบนะครับ ตา1 2เท้า อีก1 2 3 4 2คู่4ชิ้น โหชิ้นส่วนเยอะนะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตรงนี้14ชิ้นแล้วนะครับและแน่นอนที่ body ลำตัว นี่แล้วก็ถอดไอ้ไฟนี้ออก แต่คราวนี้ มันจะกดยังไง
You're the boss. You're the boss. You're the big hairy boss.
มันมีปุ่มกดอยู่ข้างบนมาให้แล้ว ตัวเนี่ยเป็นเหมือนพลาสติกนะแข็งหน่อยเฮ้ยปากเหมือนขยับได้ด้วยนะจริงๆแล้ว เฮ้ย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 เอาละแล้วก็มีนี่เลย ไฮไลท์ อีก2ชิ้นอยู่ข้างหลัง หมวก Monster Inc เหมือนนี่เลย น่ารักมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นอะไรอ่ะ เหมือนลำตัวด้านหลังเหรอ เพราะมันโค้งๆ ใช่นะเป็นเหมือนลำตัวด้านหลังของเจ้าไม้ นี่เลยมันก็จะตัวมันกลมๆไม่ใช่ตัดแบนๆแบบนี้ หลักๆก็14บวกลำตัว15 16 17ชิ้นนะครับทั้งหมดชิ้นส่วน17ชิ้น ได้เลยนะครับ มีปุ่มตาทำไมกดอันนี้แล้วกันนะขอลองเลย
You think it's easy being a little guy?
ว่าแล้วเหมือนเอามือมารองรับเพราะว่าตามันกระเด้งออกมา <laughs> วิธีเปลี่ยนตาก็คือกดกระเด้ง แล้วก็ใส่แบบนี้กลับเข้าไปเลยอย่างง่ายๆนี่เลยนะครับ ยอมตกลงพื้นอันหนึ่ง
I mean, Sulley, have you got what it takes to be a top scarer?
แล้วพูดประโยคไม่เหมือนกันด้วยนะ
Mike was out At your service.
แต่ถ้าเราไม่ใส่ตาเข้าไปเนี่ยปุ่มมันจะหลวมกดไม่ได้เพราะว่าไอ้ตาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันไปกดเหมือนในตัว สัญลักษณ์มัน
You're the boss, you're the boss, you're the big hairy boss.
พูดเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยตอนนี้นะครับ ตาเนี่ยมันจะมีแบบเปลือกตาตาเรียบตาอะไรก็ทำให้ดูอารมณ์มันเปลี่ยนไปแล้วก็ปุ่ม
You think it's easy being a little guy? Mike Wazowski at your service. You're the boss, you're the boss, you're the big hairy boss. You think it's easy being a little guy? I'm meeting Sulley. Have you got what it takes to be a top scarer? Mike Wazowski at your service. You're the boss, you're the boss, you're the big hairy boss. You think it's easy being a little guy? I'm meeting Sulley. Have you got what it takes to be a top scarer?
คือปากมันก็ขยับเนี่ยนะครับผมจะเหมือนแบบว่านี่ มันเหมือน
Mike Wazowski at your service. You're the boss, you're the boss, you're the big hairy boss.
เสียงก็ใช่อยู่นะ เดี๋ยวลองใส่ขาให้น้องก่อน L 2ปั๊บ อันนี้ก็น่าจะเป็น R ขาขวา2 R 2เหมือนกันนะทำไม อ้าว ทำไมรหัสเหมือนกันเลย R 2 R 2อันนี้มันขายาวเหมือนกัน
You think it's easy being a little guy?
ใช่ไหม ตึ๊ดนี่ยืนได้แล้วR L คล้ายๆคล้ายๆกันเหมือนอันนี้เท้ามันจะยกขึ้นเห็นไหม อันนี้เท้าจะตก อ่ะยกเหมือนกันนี่อ๋อ มันขึ้นอยู่กับเราจัดได้ด้วยขามันแอบดูคล้ายๆกันเลยนะครับก็ซ้ายกับขวาแล้วเราก็จะบิดมันได้ว่าจะให้มันยืนยังไงเนี่ยปุ๊บ ถ้าเข้าล็อกมันเป๊ะๆมันก็จะมีตำแหน่งมันเลยนี่อย่างนี้ยืนกวนๆ เต๊ะๆหน่อยอ่ะประมาณนี้สำหรับขาแล้วก็แขนเดี๋ยวดูซิ L L R L L L แขนซ้ายเยอะจัง ใช่ไหมเนี่ย R L อันนี้เป็นเหมือนแขนซ้ายเต็มไปหมดเลย ตึ๊ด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 ถูกต้องนะครับแขนขวามีแค่สองข้างแบบนี้ กำมือกับแบมือตัวนี้ มันไม่ได้มี part ที่แบบว่าเชื่อมต่อเราขยับแขน แล้วปากขยับหรืออะไรแบบนี้ แค่นี้เอง อ่ะถือแก้วแล้วกวนๆแค่นี้เลย Yeah.
I'm meeting Sulley. Have you got what it takes to be a top scarer?
แล้วเหมือนเสียงมันก็
Mike Wazowski at your service.
วนไปเรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายครับก็คือเจ้าหมวก ก็ snap snap ใส่หมดเลยนี่แหละ แต่จะมีพอใส่หมวกไปแล้วปุ่มกดมาอยู่ตรงนี้แล้วแต่จะกดตากระเด้งออกไม่ได้จะกดตาเล่นออกต้องถอดหมวกนะครับ
You're the boss, you're the boss, you're the big hairy boss.
เดี๋ยวนะฮะ มันจะมีปุ่มข้าง หลัง
Wow, it's time for work. I gotta go. Wow, it's time for work. Wow, it's time for work. I gotta go.
เอ๊ะพอใส่หมวกปุ๊บมันพูดว่า it's time for work I gotta go เป็นโหมดทำงานเลยอะ พอใส่หมวกปุ๊บเป็นโหมดทำงานมันรู้เลยเนี่ย
Mike Wazowski at your service. You're the boss, you're the boss, you're the big hairy boss. You think it's easy being a little guy? I'm meeting Sulley. Have you got what it takes to be a top scarer? Mike Wazowski at your service. You're the boss, you're the boss, you're the big hairy boss.
<laughs> น่ารักดีครับน้องไม้ ก็ประมาณนี้ใครชอบเวอร์ชันไหนก็เปลี่ยนคงเปลี่ยนขานะแต่แน่นอนเนี่ยต้องใส่หมวกอันนี้แน่นอนแล้วก็เนี่ยหน้ามันก็ยิ้มอย่างเงี้ยกวนๆอยู่ละอ่ะเดี๋ยวไปดูเจ้า Sulley กันต่อเลยจะได้เอามายืนคู่กัน let's go มาครับ Sulley เจมส์พีโซลวันนั่นเองนะครับชื่อเต็มๆเจมส์พีโซลวัน Sulley นะครับ มาแกะเลย อันนี้ไม่ติดแล้ว ถ่านอาจจะหมดแล้วจริงๆอันนี้ก็เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนถ่านลองดูนะหวังว่ายังใช้ได้อยู่นะของเก่าก็แบบนี้แหละ <laughs> เอากล่องออกไปชิ้นส่วน part มาเยอะเหมือนกันนะ นี่เลย สเกลน่าจะได้นะ ของมันมาจาก ค่ายเดียวกัน ลายเดียวกัน อ่ะตัวมาหนึ่งอันนี้ก็ถอดเจ้าสายอันนี้ออกได้เลย โอเคครับเรียบร้อยตัวออกมาแล้ว มี หัวมาให้2หัวนะครับ นี่เลย แล้วก็เป็นที่เสียบมา มียิ้มกับเอาไว้ scare <laughs> มือสองคู่ มีมือแบมือถือแก้วกาแฟเหมือนกันเอาไว้ชนแก้วกาแฟกับเจ้า Mike แล้วก็สองมือแบบแบไว้แค่ แต่อันนี้อะไรอ่ะ เป็นเหมือนพวกแขนน่ะ ชิ้นส่วนเล็กๆแขนมันน่าจะขยับได้เยอะ แล้วก็มีเท้า เท้ามีมาให้แค่สองเท้าแบบนี้นะครับ หาง นี่เลย Sulley มีหางหนึ่งชิ้น แล้วก็มีแขน อันนี้แขนมากกว่านะ ส่วนเมื่อกี้น่าจะเป็นขา แล้วก็อะไรอ่ะ น่าจะเป็น part ด้านหลังปะอันนี้ประกบ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งอยู่ด้านใน อันนี้ก็น่าจะเป็นประกบด้านหลัง อีกหนึ่งชิ้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 โอ้พอๆกับเจ้า Mike เลยนะ คู่มือหายไปไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนฐานดูก่อนเนี่ย อยู่ด้านหลังนี้ไขฝาออกมา เพราะว่าตอนนี้มันไม่ติดแล้ว ปุ่มกด เนี่ยอยู่ด้านหน้าอยู่ที่พุงเป็นสะดือเลย ไม่ติดแล้วนะครับ หวังว่าแค่ถ่านหมดนะจ๊ะ <laughs> ลองถ่านใหม่แล้วอะกดไม่ติดไม่มีเสียงเลย นี่แหละ ก็ว่าแล้วตอน try me mode เนี่ย มันก็ไม่ติด แต่ของมันเก่าแล้วอะเคลมไม่ได้ด้วย สั่งมาจากอเมริกาเนี่ยแหละครับ ปัญหานะหลายๆคนเวลาสั่งของจากต่างประเทศมา คือถ้าจะเคลมจริงๆเนี่ยเคลมได้ แต่มันไม่คุ้มที่เราจะต้องส่งของกลับไปเสียค่าส่งของกลับมาอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวค่อยหาช่างซ่อมเอาที่เมืองไทยช่างเก่งๆเยอะนะ เชื่อได้ระบบแค่นี้เองเสียงนะครับ น่าจะสายเสยอะไรหลุดหรืออะไรข้างในนี่แหละ ตามสภาพนะของมาหลายปีแล้วอ่ะ คิดดูสิ อันเนี้ยหนังออกมาปี 2000 นี่ปี 2022 22 ปีแล้ว <laughs> นะ แต่สภาพของยังโอเคอยู่ ก็ตามนั้นครับนะ อันนี้ไม่ต้องเสียใจไป คนที่เสียใจคือพี่ <laughs> อ่ะ ใส่หัวสแกนมาแล้วหนึ่งหัว เปลี่ยนให้ดูก่อน เดี๋ยวขอประกอบร่างเข้าไปก่อนละกัน แอบเศร้า แอบเศร้า อันนี้อะไรหางแน่เลยตุ๊ด นี่ไงครับ แล้วตัวนี้ต้องเป็นชิ้นหลังประกบ แขน นี่บอกไหม left right อันนี้ L นี่ อันนี้ R นี่เลย ทำไมแปลกๆ เท้าใส่เลยไหม หรือว่าจะต้องมีข้ออะไรก่อน L5 อย่างนี้เลยใช่ไหม หางต้องเหมือนมีอะไรอีกนิดนึงป่ะ ใช่ จะต้องมีอีกชิ้นหนึ่งก่อนเข้าไป ไม่งั้นมันจะแปลกๆ เหมือนจะมีชิ้นนี้ก่อนนะจ๊ะ A6 นี่ไง พาที่เป็นหาง นะฮะ ปุ๊บ แขน ไหล่ แล้วก็จะต้องมีเหมือนคลีบตัวนี้ แล้วก็มี อันนี้ขวา R3 เหมือนเจ้าไม้มันสลับแต่หัวกับมือนะ แขนมันจะเป็น เนี่ยมี part 1 2 3มาเลย คือแขนข้อต่อมัน3ท่อน นะครับ ยาวๆแบบนี้ นี่ไง มันจะต้องเป็นทรงแบบสแกร์ มือ ซ้าย L4 ปึ๊บ แล้วก็ R4 นี่ ส่วนอันนี้มันเป็น R4 L4 เหมือนกัน ก็จะถือกาแฟ หรือเป็นนิ้วแบบนี้ นี่แหละแขนมันก็จะอย่างนี้ S เอาเสียงกรี๊ดมาข้าต้องการพลัง ปากขยับไม่ได้อันนี้สเกียร์ เสียดายอ่ะเสียงไม่ติดอ่ะ แต่ก็อีกแหละ จะมานั่งเล่นกดเสียงอะไรตลอดเวลาคงไม่ใช่ <laughs> ตั้งโชว์เฉยๆมากกว่าอยู่ดีนะครับR4 ก็แก้วกาแฟ อันนี้ หน้าดุไปปุ๊บเปลี่ยนหน้าอีกหน้าหนึ่ง กินกาแฟนี่เลยเรียบร้อยกับเจ้า Sulley อ่ะคราวนี้เดี๋ยวลองเอามาวางคู่กับเจ้า Mike ดูสิ นี่เลยครับอย่างที่กลัวที่คิดเอาไว้ก็คือสเกลมันไม่ใช่นี่ไง Mike ตัวใหญ่ไปหรือ Sulley ตัวเล็กไป <laughs> กลายเป็นตัวมันเท่ากันไปหน่อย Sulley มันต้องสูงกว่านี้อย่างนี้ นึกออกไหม ก็ดูแล้วมันแปลกๆออกมาลายแปลกๆแต่ ตอนนี้ก็เลยชอบนะเจ้า Mike เนี่ยผ่านแล้วอาจจะต้องไปตามหาเจ้า Sulley แบบตัวสูงๆใหญ่กว่านี้เพื่อให้มันยืนคู่กันและสเกลมันเท่ากันพูดก็ไม่ได้สเกลก็ผิดอีก ทำไมเจ้า fail ตัวนี้ แต่ก็ถามว่าน่ารักไหมมันก็น่ารักระดับหนึ่งแหละครับยืนคู่ด้วยกันได้ก็ไม่ได้น่าเกลียดมันมีการเปลี่ยน part เราก็จัดเล่นได้ไม่เบื่อนะ แต่ก็อ่ะตามนี้ยืนคู่กันแปลกๆสเกลแบบนี้ไปก่อน ไว้เจออนาคตเจอตัว Sulley เจ๋งๆค่อยหามายืนคู่กับเจ้า Mike ใหม่ อ่ะก็ตามนี้เลยครับวันนี้กับ Monster Inc. คราวนี้มาถึงกับกิจกรรมครับผมกติกาแล้วก็รางวัลนะครับกิจกรรมมุ่งหน้าสู่ 38,000 sub นะครับผมบอกแล้วว่าของรางวัลคือเกี่ยวข้องกับ Pixar นั่นเอง มาดูของรางวัลกันก่อนเลยอยู่นี่แล้ว limited มากๆเป็นของที่ใครที่สะสมของ Pixar เนี่ยตามหากันมาสักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังมีคนหาอยู่เพราะว่าของมันขาดตลาดไปโชคดีไปได้มา1ชิ้นแล้วก็จะเอามาแจกเป็นรางวัลให้กับของรางวัลชิ้นนี้ครับ แจน นี่เลยครับ ผ้าห่ม หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับผ้าห่ม Pixar มันออกมา2เวอร์ชันด้วยกันมีผ้าห่ม Pixar กับผ้าห่มลาย Toy Story Toy Story ไปหมดแล้วแต่ได้เป็น Pixar ลายนี้มาเจ๋งมากนะนี่คือลายของมันเลยมีหลายๆเรื่องเนี่ยมี Lasso Toy Story มี Bug's Life มี Monster Inc. มี Nemo มี Incredibles นะหลายๆเรื่องเลยนะเป็นลายสี่เหลี่ยม นะเต็มผืนเลยแบบนี้แล้วเขาบอกว่าผ้ามันนุ่มด้วยเป็นฟลีซนะครับไม่ได้แกะเพราะว่าเอามาแจกนะอันนี้ก็คือที่ 7-Eleven นั่นเองที่เขาให้ซื้อนมแล้วก็แลกซื้อมาตอนนั้น ของหมดเกลี้ยงภายในวัน2วันเลยวันนั้นลองดูได้มาเซเว่นใกล้ๆที่บ้านนี่แหละเหลืออยู่ผืนเดียวพอดีนะครับ ใจจริงอยากเก็บไว้เหมือนกันแต่ก็นะ ให้เป็นรางวัลไปเลยอันนี้ เขาขายกันนะมีพ่อคงพ่อค้าแม่ค้าไปเอามาแล้วก็ resale กันตอนนี้ผืนหนึ่งหลายร้อยอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าไปกี่ร้อยแล้วนะครับผมหายาก limited มากๆใครอยากได้ฟังกติกาเลยง่ายนิดเดียวครับ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ครับนะสำหรับคนที่ติดตามนะการรีวิวของเล่นของสะสม Pixar Toy Story ที่ช่อง DJ Ten Smith มาตอนนี้ พี่ก็เลยอยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยชอบการ์ตูนเรื่องไหนจาก Pixar มากที่สุดนะครับผมนะตั้งแต่ Toy Story ภาคแรกปี 1995 ถึงตอนนี้เรื่องล่าสุดก็คือ Lightyear ปี 2022 นะ 26 เรื่องป่ะตอนนี้รวมแล้วทั้งหมดนะครับจาก Pixar นะบอกเลย อาจจะชอบ Toy Story ภาค 3 Cars ภาค 2 อะไรอย่างเงี้ย บอกมาได้เลย มากกว่าหนึ่งเรื่องก็ได้ แต่ขอให้พิมพ์แล้วบอกด้วยว่าทำไมถึงชอบเรื่องนั้นนะ ชอบเรื่องนี้ครับ เพราะว่าอะไรพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ คนที่นะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็จะได้ร่วมลุ้นนะครับผมผ้าห่มผืนนี้เลยจาก Pixar นะครับ ครบ 38,000 sub เมื่อไหร่ก็จะมาเอารายชื่อแล้วก็ไลฟ์สดจับฉลากผู้โชคดีกันทางช่อง YouTube นี่แหละนะครับผม ดูเสร็จแล้วพร้อมแล้วก็ลองนึกดีๆว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็เริ่มคอมเมนต์กันได้เลยครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับที่ DJ Ten Smith Channel 10 Cave House of Toys ไปละ Peace.
Have you got what it takes to be a top scarer?